สวัสดีครับผม วันนี้พบกับ ช่องเกษตรโซลาร์เซลล์นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวสินค้านะครับ ที่เรามาติดตั้งเองใช้เองนะครับ อยู่ที่ ทุ่งนานะครับ ตอนนี้อยู่ในระหว่างการดำนานะครับ ตอนแรกเราใช้1แผงนะครับ1แผง หย่อนลงไปนะครับ ดูดน้ำไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าบ่อเราลึกนะครับผมนี้เราก็เปลี่ยนเป็น2แผงนะครับ2แผงใช้ในการเกษตรนะครับ ตอนนี้อยู่ใน ช่วงดำนานะครับ ต้องการใช้น้ำเยอะนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้นะครับว่า2แผงนะครับ600 วัตต์นะครับ น้ำออกได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเชิญมาทางนี้นะครับ นี่ครับ ปล่อยน้ำ ใส่ในนาข้าวนะครับ ที่ดำแล้วนะครับผม ตัวนี้ฝนไม่ตกนะครับ ฝนไม่ตกขาดน้ำนะครับ เราก็เปิดโซลาร์เซลล์ นี่ครับผม น้ำออกเต็มท่อเลยครับผม ครับ ท่อออกนิ้ว2นะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับท่านใดนะครับ ที่ทำนาแล้วไม่มีน้ำแล้วเจาะบาดาลทิ้งไว้นะครับ ก็สามารถติดต่อเราได้นะครับ ร้านซันโซลาร์เซลล์เพาเวอร์นะครับ สาขาอุดรนะครับ อยู่ที่ซอยบ้านม่วงนะครับ อยู่เส้นรอบเมืองครับ ตรงข้ามกับไทยวัสดุนะครับ สาขา2นะครับ อยู่ที่รัตนวาปีนะครับ บ้านหนองไผ่นะครับ อยู่ใกล้สาขาไหนติดต่อสาขานั้นนะครับผม หรือว่า โทรมาที่เบอร์ 0823029824 นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ทำนานะครับ แล้วก็ต้องการใช้โซลาร์เซลล์ครับผม ช่องเกษตรโซลาร์เซลล์ขอฝากไว้เท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ